สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะใส่วิกในชีวิตประจำวันนะคะ เช้านี้นะ แพมจะใส่หน้าหวานที่เป็นสีช็อกโกแลตตรงโคน แล้วก็ตรงปลายจะเป็นม่วงพาสเทลนะคะ แพมเนี่ยมาใส่ปิดโคนปิดหงอกปิดอะไรได้ด้วยนะ แล้วตรงข้างปลายผมเนี่ย ตรงที่ปลายผมมันก็จะเป็นวอลลุ่มแบบนี้แล้วแต่เราจะเซตนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสาวๆ